สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องรถบัส Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทุ่งนากันค่ะ ก่อนจะไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ วันนี้เราได้ออกมาทุ่งนาค่ะ เราพาเด็กๆออกมาเดินเล่นทุ่งนานะคะ เรามาดูแม่ย่าถอนหญ้าข้าวด้วยนะคะ ข้าวกำลังสวยๆเลยค่ะ บรรยากาศที่ทุ่งนากำลังดีเลยนะคะ ลมเย็นๆค่ะ ฝนใกล้จะตกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดออกนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้มีโอกาสเลยออกมาถ่ายทุ่งนาให้เพื่อนๆดูค่ะ ตรงที่เราถ่ายคือนาของเพื่อนบ้านนะคะ แต่เขาให้แม่ย่าเราทำค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ที่เห็นอยู่กลางทุ่งนาคือพ่อปู่กับแม่ย่าเราเองค่ะ นาที่เราทำจากตรงที่เรายืนอยู่จะไปสุดตรงเถียงนาฝั่งนู้นเลยนะคะ
คุณกำก่อนเนาะ คุณกันกันบชิว
ประมาณ สามสี่ ไร่เนี่ยแหละค่ะ เพื่อนบ้านเขาให้เราทำนานะคะ
ยังบ่ควร
พอทำนาได้ข้าวแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวไปแบ่งเจ้าของนาเขานะคะ ซึ่งเราทำนาคนอื่นปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ เราชอบมานั่งดูวิวธรรมชาติของทุ่งนานะคะ มันสวยมากเลยค่ะ
ไง
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินชมทุ่งนานะคะ ไปดูแม่ย่าถอนหญ้าข้าวกันนะคะ
เอาคุณหน่อยอยู่เลยปะ
วันนี้เราเอาเด็กๆมาด้วยอีกแล้วนะคะ
แย่
จะพาเด็กๆไปด้วยกันเลยค่ะ
เอา
ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะเด็กๆเลิกเรียนแล้วนะคะ
แจ๊
เราถึงได้เอามาด้วยค่ะ จะพาเพื่อนๆไปเดินชมทุ่งนาแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะค่ะ ปีนี้เราไม่ได้เกี่ยวหญ้าออกจากข้าวช่วยแม่ย่าเลยนะคะ เราต้องเลี้ยงเด็กแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะคะ แม่ย่าใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ข้าวถึงได้เขียวงามแบบนี้นะคะ
ได้ได้
ข้าวก็สวยหญ้าก็สวยนะคะ
ได้
แม่ย่าก็เลยมาถอนหญ้าออกจากข้าวนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นธรรมชาติที่สุดเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ น้ำในนาก็มีเยอะมากเลยค่ะ วัชพืชบางส่วนก็โดนน้ำท่วมตายแล้วนะคะ ส่วนที่ไม่ท่วมเราก็มากำจัดออกนะคะ เพื่อที่ให้ข้าวเราจะได้สวยๆนะคะ ที่นาตรงนี้ก็ใกล้ๆกับที่นาเรานะคะ เดินมาไม่ไกลก็ถึงแล้วค่ะ
มาหาซื้อตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วตอน เอามาตากเอา
อืม
ว้ายใส่ เฮ็ดอิหยังกันน่ะ เอาข้าวเผาโอ้
เอ้า แล้วก็ฮอดแต่มาแต่งานศพ
นั่นแหละพ่อมึงหั่นแหละ
นะ ปลูกไว้อยู่ข้างคอกนั่นแหล้ว หญ้าก็อยู่หั้นแหละ
ดำ
สำหรับบางคลิปเราจะพูดภาษากลางบ้างนะคะ ภาษาอีสานบ้างนะคะ เพราะเพื่อนๆบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
เอ้ยเมื่อแล้วกัน
ค่ะ รถบัสก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้รถบัสนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เรื่อยๆนะคะ
จ้าจ้า
เรามาเป็นเพื่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ
เด็กเลย
ว้าย
เด้อ ดำ ดำ
ฝนใกล้จะตกอีกแล้วนะคะ อากาศครึ้มๆมาเลยค่ะ เราก็ต้องกลับบ้านก่อนแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวฝนตกใส่เด็กๆ เดี๋ยวอาจจะไม่สบายเอาค่ะ ขอตัดภาพไปที่รถเลยแล้วกันนะคะ ลูกสาวมารอที่รถแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ วันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะ นะ